ชาวมอญเขาจะเป็นคนรักสงบเรียบง่าย มอญนี่ เขามีประเทศมานมนานแล้วนะครับรุ่งเรืองตั้งแต่ก่อนผมว่าก่อนประเทศไทยซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับ กับประเทศไทยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ ผมเองโดยส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงหรือชาวมอญเนี่ยผมจะมองว่าเป็นญาติพี่น้องผม นะครับ แล้วผมก็จะไม่ค่อยเหมือนตำรวจคนอื่นเขาพอผมมามีอำนาจหน้าที่ใครจะไปจับไปไถเงินพวกชาวมอญชาวกะเหรี่ยงเนี่ย ผมจะไม่ให้ทำใครไปยึดเงินบางทีพวกเมื่อก่อนเขาไม่มีขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวมันก็ขึ้นไปทำงานที่สมุทรสาครกันส่วนใหญ่นะครับไปทำงานเถื่อน พอได้เงินมาเขาจะกลับบ้านตำรวจจะตั้งด่านตรงสามแยกบ้านเก่าเนี่ย ก็จะไปยึดเงินยึดทองเขาผมให้เอาคืนหมด ห้ามเอา นะครับและให้เขาเดินทางกลับบ้านนะครับ เขาก็เป็นคนเหมือนเรา เพียงแต่ว่า ผีพุ่งใต้ดันไปเกิดข้าม ตรงเจดีย์สามองค์หน่อยไปอยู่ฝั่งโน้นเลยต้องเป็นชาวมอญชาวกะเหรี่ยงนะครับ แล้วผมจะมีความเมตตานะฮะ คนงานกรีดยางผมในไร่ก็เป็นคนมอญคนกะเหรี่ยงทั้งนั้นนะครับนะฮะ ผมมีความเมตตา พวกนี้ไงนะฮะ